สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกๆคนค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุทธิดาโชติมิตรค่ะ รหัสนักศึกษา 624111029 เอกศิลปศึกษาค่ะ จะมา present งานเรื่องมิติสังคมค่ะ ก็เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สังคมมิติ หรือ Sociometry เป็นเทคนิควิธีที่ใช้ศึกษาความสัมพันธ์ของบุคคลภายในกลุ่ม ช่วยชี้ให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในกลุ่มและโครงสร้างของความสัมพันธ์โดยรวมของกลุ่มที่ศึกษา ดังนั้นการทำสังคมมิติจะช่วยให้ครูและนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ได้ทราบคุณค่าทางสังคมของนักเรียนแต่ละคนในชั้นเรียนนั้นๆ ทำให้มองเห็นลักษณะการปรับตัวทางสังคมของเด็ก ว่ามีเพื่อนมากหรือน้อยหรือไม่มีเลย จะนำไปสู่การให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังช่วยให้ครูได้ทราบว่านักเรียนในห้องเรียนมีการแบ่งกลุ่มกี่กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีความสัมพันธ์ต่อกันหรือไม่ จะช่วยให้ครูและนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ได้หาทางปรับปรุงให้เด็กนักเรียนในห้องเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไป วิธีการวัดสังคมมิติ โดยทั่วๆไปจะใช้การตั้งคำถามหรือจะใช้ประโยคบอกเล่าให้เด็กเลือกเพื่อนตามที่ครูกำหนด เช่นการถามว่านักเรียนอยากนั่งเรียนกับใครในขณะที่เรียน นักเรียนชอบเพื่อนคนใดที่เรียนเก่ง นักเรียนอยากทำงานกลุ่มร่วมกับใคร ในแต่ละคำถามจะให้เด็กเลือกเพื่อนๆคนอื่น 2 หรือ 3 คนเท่านั้น หรือจะไม่เลือกใครเลย หรือเลือกเพียง 1 คนก็ได้ เมื่อให้เด็กเขียนชื่อเพื่อนตามที่ให้เลือกในแต่ละคำถาม มานับว่าใครเลือกใครอย่างไร ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนในห้องเรียนได้เป็นอย่างดี และเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นภาพของความสัมพันธ์ของเด็กในแต่ละคนในห้อง อาจจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาแสดงเป็นแผนผัง ก็อาจจะทำให้เห็นความสัมพันธ์เป็นรูปธรรมมากขึ้น แผนผังนี้เราเรียกว่าแผนผังสังคมมิติ แผนผังสังคมมิติจะประกอบไปด้วย วงกลมแทนนักเรียนหญิง สามเหลี่ยมแทนนักเรียนชาย ลูกศรทิศทางเดียว แทนการเลือกจากอีกคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง ลูกศรสองทิศทาง แทนการเลือกซึ่งกันและกันเอง วิธีการอื่นๆ ที่สนับสนุนการวัดทางด้านสังคมมิติ 1. การสังเกตของครู จะช่วยให้มองเห็นว่าเด็กๆคนใดมีความสัมพันธ์อย่างไรกับเพื่อนบ้าง 2. การรายงานของเด็กจะช่วยสะท้อนภาพตามความคิดของเด็กและเจตคติของเขาที่มีต่อเพื่อนๆ 3. ศึกษาองค์ประกอบของกลุ่ม ศึกษาว่าเด็กกลุ่มนี้มาจากสังคมอย่างไร มีความสามารถทางสติปัญญามากน้อยเพียงใด เป็นกลุ่มที่มีความแตกต่างกันมากน้อยอย่างไร จะช่วยให้มองเห็นความสัมพันธ์ของสังคมของเด็กได้มากขึ้น 4. เทคนิคใครเอ่ย โดยใช้คำถามเหมือนทายปริศนา เช่น ใครเอ่ยอารมณ์ดีในกลุ่มเรา ใครเอ่ยขยันทำความสะอาดห้องเป็นต้น ให้เด็กๆใส่ชื่อเพื่อนของตนว่าจะตรงกับลักษณะใด เป็นการสะท้อนภาพของเด็กว่าเขามีความสัมพันธ์อย่างไรกับเพื่อนและก็เขาสังเกตเพื่อนๆของเขาอย่างไรนั่นเอง ประโยชน์และข้อจำกัดของสังคมมิติ การใช้สังคมมิตินั้นสามารถใช้ได้ในหลายๆกิจกรรม ไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเรียนหรือจำกัดเฉพาะวงการศึกษา อาจใช้ในกลุ่มเด็กเล็กหรือผู้ใหญ่ในวงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจ กลุ่มสมาคม กลุ่มการเมือง หรือกลุ่มกิจกรรมชั่วคราว เช่น กลุ่มทัศนศึกษา กลุ่มไปแคมป์ กลุ่มลูกเสือเป็นต้น ข้อจำกัดของสังคมมิตินั่นก็คือ ไม่เหมาะสำหรับใช้ในกลุ่มที่มีขนาดใหญ่มากเกินไป เพราะอาจจะทำให้แผนผังซับซ้อนเกินไปนั่นเอง จำนวนของคนที่เหมาะสมในการทำสังคมมิตินั้นมีจำนวน 10-50 คน ประโยชน์ของสังคมมิติ 1. ทำให้ครูสามารถมองเห็นภาพความสัมพันธ์ของนักเรียน ช่วยให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเฉพาะในการแบ่งกลุ่มกิจกรรมต่างๆ 2. ครูสามารถช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาในการปรับตัวในกลุ่ม ให้สามารถปรับตัวและอยู่ในกลุ่มเพื่อนได้อย่างมีความสุข 3. ครูสามารถพัฒนาเด็กในห้องเรียนให้มีความสัมพันธ์ ทำให้เด็กมีพัฒนาการในการอยู่ร่วมกันได้อย่างดี และเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต 4. ช่วยให้การเรียนการสอนในห้องเรียนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และ 5. ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสติปัญญาและด้านอารมณ์ของนักเรียนได้เป็นอย่างดี ก็จบแล้วค่ะ การพรีเซนต์งานเรื่องมิติสังคม ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ